ตอนที่ 1004 ฝึกปัง ปัง ปัง ทักษะป้องกันครอบคลุมถึงโครงกระดูกน้อยและมังกรเพลิงนรกทันที การปกป้องนั้นมาจากสุนัขมังกรดำ อย่างไรก็ตามพวกมันพังลงราวกับเกล็ดหิมะที่เปราะบางเมื่อเข้าไปใกล้ มังกรเพลิงนรกก็สัมผัสได้ถึงอันตรายเช่นกัน ดังนั้นมันจึงเลือกที่จะจุดไฟให้จิตวิญญาณของมัน ปลดปล่อยแสงอันเจิดจ้าออกมามันใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อปกป้องเพื่อนของมัน ปัง ร่างกายของมันสั่นแรงแล้วหยุดเคลื่อนไหวมันตายแล้วโครงกระดูกน้อยอยู่ด้านหลังศพมังกร เปลวไฟสีเลือดพวยพุ่งในเบ้าตาของมัน มันหายไปและหลีกเลี่ยงการระเบิด แล้วมันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในทะเลพร้อมฟันใส่ศัตรู ขณะที่ยืนอยู่ด้านหลังซูผิงรู้สึกประหลาดใจกับการแสดงออกของอสูรโกลาหล ทันใดนั้นมันก็เปล่งแสงพร่ามัวที่กำจัดรังสีแสงโดยรอบทั้งหมดเปลี่ยนมิติให้กลายเป็นอาณาเขตโกลาหล พลังระเบิดที่มุ่งมาในทิศทางของมันละลายเมื่อสัมผัสกับอาณาเขตนั่นเป็นทักษะแบบไหนกัน ซูผิงตกใจกับการเคลื่อนไหวนั้นแม้ว่าเขาจะได้เห็นสิ่งต่างๆมามากมายก็ตาม อสูรน้อยสามารถต้านทานการโจมตีของอสูรสภาวะเทพดวงดาวได้เนี่ยนะ แม้แต่มังกรเพลิงนรกก็ไม่สามารถต้านทานการระเบิดครั้งนั้นได้ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยนั้นแข็งแกร่งกว่ามังกรเพลิงนรกแล้วหรอ ในที่สุดซูผิงก็ตระหนักว่าเขาคิดผิดอาณาเขตที่ปล่อยออกมาจากอสูรน้อยได้ขวางพลังระเบิดไว้จริง แต่เห็นได้ชัดว่ามันช้ากว่ามังกรเพลิงนรกมาก เมื่อมันกระโดดลงไปในทะเลอสูรร้ายก็ค้นพบอสูรน้อยและคลุ้มคลั่ง สนามพลังสีดำครึ่งวงกลมแผ่ออกที่ก้นทะเล ล้อมรอบอสูรโกลาหลอาณาเขตพร่ามัวรอบๆมันถูกบีบอัดจนติดอยู่กับตัวจากนั้นก็แตกและระเบิดอสูรน้อยตายอย่างรวดเร็วดูเหมือนฉันจะคิดมากไป ซูผิงตระหนักว่าอาณาเขตพร่ามัวอาจมีผลกระทบลึกลับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มันขวางพลังระเบิดได้ ในทางกลับกันสนามพลังสีดำเป็นวิธีการของเจ้าดวงดาว ซึ่งประกอบด้วยพลังแห่งกฎและพลังเทพ มันไม่สามารถทำร้ายโครงกระดูกน้อยได้แม้แต่น้อย แต่มันกลับบีบอสูรโกลาหลน้อยจนเละ พลังระเบิดนั้นมีพลังของสภาวะเทพดวงดาวแต่ถูกขับไล่กลับกันการโจมตีของเจ้าดวงดาวกลับได้ผล ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับอาณาเขตนั้น ฉันจะหาว่าอาณาเขตสามารถต้านทานการโจมตีประเภทใดได้หากฉันเข้าใจความแตกต่างของการโจมตีเหล่านั้น ซูผิงคิดเขาคืนชีพทั้งอสูรน้อยและมังกรเพลิงนรก ซูผิงยังไม่ได้ออกคำสั่งมังกรเพลิงนรกก็โจมตีอีกครั้งอย่างไรก็ตามอสูรโกลาหลมึนงงอยู่ครู่หนึ่งเพียงไม่กี่วินาทีก็ฟื้นความทรงจำ มันลังเลหลังจากนึกถึงความเจ็บปวดจากความตาย เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าอสูรน้อยไม่เต็มใจ ซูผิงก็ใช้เทคนิคลับเพื่อกระตุ้นเจตนาฆ่าทันที ดวงตาของอสูรโกลาหลเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อเจตนาฆ่าเพิ่มขึ้น มันคำรามและพุ่งเข้าใส่อสูรทะเล มันประมาทตั้งแต่แรก อสูรตัวอื่นจะหนีจากศัตรูที่น่าสะพรึงกลัว แม้ว่าจะได้รับการกระตุ้นเจตนาฆ่าก็ตาม อสูรทะเลคำรามเมื่อสังเกตเห็นการกลับมาของอสูรโกลาหล อย่างไรก็ตามดูเหมือนมันจะตื่นตระหนกเพราะการคืนชีพของอสูรโกลาหล อสูรร้ายกลัวมันหรอ ซูผิงรู้สึกประหลาดใจจากนั้นเขาก็เห็นสนามพลังสีดำถูกสร้างขึ้นใหม่และห้อมล้อมอสูรน้อยไว้ อสูรน้อยส่งเสียงร้องโหยหวน วังวนสองวังวนปรากฏขึ้นนอกเหนือจากอาณาเขตหมอกโกลาหลซึ่งทำให้ความมืดบิดเบี้ยวเมื่อมันปรากฏขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดมิติที่แคบมากสำหรับอสูรน้อยมากเสียจนถูกบีบอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นาน มันสามารถทนได้5 วินาทีซูผิงตั้งใจดูมากอสูรน้อยตายทันทีในตอนแรกแต่หลังจากนั้นก็มีความก้าวหน้าอย่างมากในครั้งที่สองเขากระตือรือร้นที่จะศึกษาสิ่งมีชีวิตนี้เพิ่มมากขึ้น ซูผิงยังคงเฝ้าสังเกตต่อไปหลังจากคืนชีพอสูรน้อย อสูรทะเลส่งเสียงคำรามซึ่งผสมด้วยความโกรธและความตกใจ ขณะที่อสูรน้อยฟื้นคืนชีพเป็นครั้งที่สาม มันส่ายหางขนาดมหึมาทำให้เกิดคลื่นใหญ่ แล้วมันก็ดำลงไปอย่างรวดเร็วมันเลือกที่จะหนี ฮะ ซูผิงไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้อสูรร้ายสภาวะเทพดวงดาวเลือกที่จะหนีจากศัตรูที่ไม่มีนัยสำคัญ 2-3 ตัว โครงกระดูกน้อยยังคงไล่ตามดังนั้นซูผิงจึงเรียกมันกลับมาอย่างรวดเร็วโครงกระดูกน้อยค่อนข้างโหดร้ายเช่นกันไม่เพียงแต่มันกล้าโจมตีอสูรสภาวะเทพดวงดาวเท่านั้น มันยังกล้าไล่ตามเมื่ออสูรสภาวะเทพดวงดาวกำลังจะหนีอีกด้วยสิ่งมีชีวิตนั้นดูเหมือนจะสังเกตเห็นธรรมชาติที่ไม่ธรรมดาของอสูรน้อยและกลัวมันก่อนหน้านี้โครงกระดูกน้อยโจมตีไม่หยุดแต่อสูรทะเลเพิกเฉยต่อมัน เนื่องจากมันโจมตีอสูรโกลาหลเป็นหลักแม้ว่าเจ้าตัวเล็กจะยังไม่แข็งแกร่งแต่ก็ได้แสดงให้เห็นลักษณะการครอบงำของสิ่งมีชีวิตชั้นนำแล้วกลับมาซูผิงเรียกพวกมัน เขาตั้งใจจะให้อสูรของเขาฝึกด้วยกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อที่อสูรน้อยจะได้รู้ว่าคู่หูหมายถึงอะไรอย่างไรก็ตามเป้าหมายของพวกมันหนีไปแล้วและเขาต้องหาเป้าหมายใหม่ เขาอนุญาตให้อสูรเริ่มดูดซับพลังเทพในทะเลสาบก่อนแล้วก็นำพวกมันไปข้างหน้าทะเลกว้างใหญ่จนมองไม่เห็นอะไรนอกจากน้ำทุกทิศทางทำให้จับทิศทางไม่ถูกพลังเทพควบแน่นและก่อตัวเป็นทะเลสาบในเมฆ แต่ไม่มีใครรวบรวมมันได้อาจเป็นเพราะทะเลอันตรายเกินไปและน้อยคนนักที่จะเดินทางผ่านท้องฟ้าซูผิงให้มังกรเพลิงนรกปล่อยกลิ่นอายของมังกรและดึงดูดอสูรร้ายในบริเวณใกล้เคียงไม่นานหลังจากนั้น ก็มีการโจมตีหลายครั้งมาจากทะเล พวกมันมาจากปลาประหลาดที่มีเขี้ยวแหลม พวกมันทั้งหมดเป็นเจ้าดวงดาว เยี่ยม ซูผิงกำลังจะสั่งให้อสูรของเขาต่อสู้กลับแต่เขากลับเห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวก่อน น้ำที่อยู่ด้านใต้มืดลงและเข้มขึ้น กลายเป็นเงายักษ์ซูผิงสามารถมองเห็นฟันแหลมที่ขอบเงา ซึ่งเป็นปากขนาดใหญ่ ปางปากยักษ์อ้าปากทันทีกลืนปลาประหลาดเข้าไปทั้งหมด ปลาก็สังเกตเห็นการมาถึงของปากยักษ์และพยายามหนี แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะถูกสะกดข่ม พวกมันทั้งหมดถูกกลืนกินหัวขนาดมหึมาโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำทะเล มันมีตาสีแดง3ดวงหนึ่งในนั้นสังเกตเห็นซูผิงและอสูรของเขา ผู้แหววสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์กลับลงไปในทะเล ทำให้เกิดคลื่นน้ำสูงหลายพันเมตร วินาทีถัดมาซูผิงรู้สึกว่ามิติรอบๆตัวเขาแน่นขึ้นเขาไม่สามารถขยับหรือขยับตาได้แม้ว่าเขาจะเข้าใจกฎแห่งมิติก็ตาม การควบคุมมิติของเขาดูเหมือนจะถูกปิดกั้น นี่เป็นวิธีการอะไร ซูผิงตกใจมากอสูรร้ายนั้นแข็งแกร่งกว่าอสูรร้ายสภาวะเทพดวงดาวที่หนีไป เขายังคิดว่าที่มันหนีไปน่าจะเพราะตรวจพบผู้มาใหม่มากกว่า ไม่ใช่เพราะกลัวอสูรโกลาหลอสูรตัวนี้มีความยาวอย่างน้อย 10,000 เมตร ทะเลจะต้องลึกแค่ไหนสัตว์ประหลาดตัวนี้ถึงเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ซูผิงขนลุกไปทั่วทั้งตัวเขารู้ว่าการเดาของเขาถูกต้องขณะที่เขามองปากยักษ์ทะเลสาบพลังเทพบนเมฆสะสมพลังงานมาเป็นเวลานานเนื่องจากไม่มีใครกล้าเข้ามาในสถานที่อันตรายเช่นนี้ ในไม่ช้าซูผิงและอสูรของเขาก็เข้าไปในปากนั้นซึ่งมีกลิ่นเหม็นและชื้นจากนั้นเขาก็หมดสติไปคราวนี้ซูผิงเลือกการคืนชีพแบบสุ่มมีอสูรร้ายที่ทรงพลังมากเกินไปในทะเล ซูผิงตั้งใจที่จะหาสถานที่ท้าทายที่มีอสูรน้อยกว่าเพราะการฝึกจะไม่มีประโยชน์หากสถานที่นั้นอันตรายเกินไปเวลาผ่านไปซูผิงท่องไปในแดนเทพอาเคียนเป็นเวลา3 วันเขาคืนชีพแบบสุ่มหลายร้อยจุด ในที่สุดก็พบดินแดนนรกร้างที่อสูรร้ายส่วนใหญ่เป็นอสูรสภาวะเจ้าดวงดาวกับสภาวะเทพดวงดาวเป็นส่วนน้อยอสูรโกลาหลก้าวหน้าเร็วที่สุดในช่วง3 วันนี้ไม่ใช่เพียงเพราะสายเลือดของอสูรน้อย แต่ยังเพราะมันไม่เคยผ่านการฝึกฝนเรื่องความเป็นความตายมาก่อนการกระตุ้นและความเจ็บปวดจากความตายนั้นได้ผลค่อนข้างดีแค่3 วันเท่านั้นอสูรน้อยก็สามารถต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตระดับดวงดาวได้แล้ว ซูผิงมองไปที่อสูรโกลาหลซึ่งสูงเกือบ8 เมตรด้วยอารมณ์ที่หลากหลายมันเติบโตขึ้นอย่างมากในเวลาเพียง3 วันอสูรร้ายที่เขาเคยอุ้มไว้ในอ้อมแขนตอนนี้กลายเป็นยักษ์ไปแล้ว ทั้งที่มันยังไม่ผ่านระยะตรัสรู้ด้วยซ้ำประสบการณ์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีมากมายและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ความก้าวหน้าอย่างมากเป็นเครื่องยืนยันถึงพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของอสูรน้อย ในที่สุดซูผิงก็เข้าใจว่าทำไมอัจฉริยะบางคนถึงถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาด อสูรน้อยเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริง แม้แต่เทพที่มีพรสวรรค์ที่สุดก็ยังต้องประหลาดใจกับการเติบโตอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ซูผิงรู้สึกยินดี นอกเหนือจากความสูงและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น อสูรน้อยก็ค่อยๆสงบสุขกับอสูรตัวอื่นๆของเขาอย่างน้อยก็ไม่ถือว่ามังกรเพลิงนรกเป็นอาหารอีกต่อไป ซูผิงได้สอนความหมายของการเป็นคู่หูให้กับมันแล้ว ซูผิงจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาและเรื่องศีลธรรมให้กับอสูรน้อยเมื่อพวกเขาไม่ได้ต่อสู้ เขาไม่สนใจว่าอสูรน้อยจะเข้าใจหรือไม่ แค่ขาสนุกกับการสอนมันก็พอแล้ว ซูผิงไม่ต้องการให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้อะไรเลยนอกจากการฆ่า นั่นคงเป็นแค่เครื่องมือไม่ใช่อสูรฉันควรช้าลงหน่อยการฆ่ามากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกัน มันเพิ่งเกิดซูผิงไม่ควรรีบร้อน เขาตัดสินใจที่จะฝึกอสูรน้อยให้ช้าลง และนำอสูรน้อยไปดูสิ่งมหัศจรรย์ในโลกที่เจริญรุ่งเรือง ทั้งหมดเพื่อให้เข้าใจว่าการฆ่าไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญ ต่อมาซูผิงฆ่าตัวตายและเลือกที่จะคืนชีพแบบสุ่ม เพื่อค้นหาทวีปที่สถาบันวิถีสวรรค์อยู่ ในที่สุดเขาก็กลับมาที่สถาบันหลังจากคืนชีพไปหลายสิบครั้ง ทันทีที่เขากลับมาคนใช้ของเขาก็มาพบเขาทันที การท้าทาย ซูผิงเลิกคิ้วขึ้น ผู้ชายคนนั้นท้าทายเขาอย่างนั้นหรอซูผิงไม่ชอบเจ้าชายตระกูลสายฝนอยู่แล้วคนที่ไม่ถือว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำ ไม่น่าแปลกใจที่เขาไม่ผ่านการทดสอบที่3 เขาไม่มีคุณสมบัติเทพมากนักหรอก ซูผิงพูดกับคนใช้อย่างไม่ลังเลว่า ข้ารับคำท้า จะเริ่มเมื่อไหร่ นายท่านด่วนตัดสินใจไปหรือเปล่า คนรับใช้ประหลาดใจในความกล้าหาญของซูผิง ในขณะที่เขาถูกเจ้าชายจากตระกูลขั้นสูงท้าทาย เจ้าชายทุกคนล้วนเป็นยอดฝีมือที่มีความสามารถพิเศษ การไม่ผ่านการทดสอบคุณสมบัติเทพไม่ได้หมายความว่าเขาอ่อนแอ ไม่มีอะไรต้องพิจารณาการท้าทายไม่ควรปฏิเสธนี่ ซูผิงถาม แต่เขาเป็นเจ้าชาย คนใช้มองมาที่ซูผิงนางไม่อยากเสียเจ้านายคนใหม่ไปเร็วขนาดนี้ ซูผิงยิ้มและกล่าวว่าเจ้าชายไม่ได้ไร้เทียมทานนอกจากนี้ แม้ว่าเขาจะไร้เทียมทานข้าก็จะทุบตีเขาและพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่ คนใช้ตกใจกับคำตอบของเขานางมองรอยยิ้มสดใสของซูผิงสงสัยว่าทำไมมนุษย์ถึงมีความมั่นใจมากพอที่จะอ้างว่าเขาจะทุบตีเจ้าชาย ตกลงข้าจะส่งคำตอบของท่านให้พวกเขา คนใช้กลัวเกินกว่าจะมองตาซูผิง เพราะนางจึงสัมผัสได้ถึงแสงที่มาจากมนุษย์ ซึ่งเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์เสียอีก ซูผิงพยักหน้าเขาไปพบอาจารย์ของเขาหลังจากที่คนใช้จากไป เขาใช้ตราส่งคำขอพบอาจารย์แต่อาจารย์ก็ตอบว่าเขากำลังบ่มเพาะอย่างสันโดษซูผิงต้องรอ 2-3 วันต่อมาอาจารย์มาที่วังของซูผิงและถามว่าเจ้าอยากรู้อะไรอาจารย์ ข้าต้องการเรียนรู้ว่าจะเพิ่มโลกใบที่สองได้อย่างไรซูผิงถามตรงๆข้าต้องควบคุมกฎสูงสุด4ข้ออย่างเต็มที่เพื่อทำให้โลกใบแรกสมบูรณ์แบบ เมื่อข้าทำเสร็จแล้วควรทำอย่างไรต่อเพื่อสร้างโลกใบที่สอง มีอย่างอื่นที่สามารถใช้สร้างโลกใบเล็กได้อีกหรือไม่ตอนที่ 1005 สมบัติพิเศษซูผิงฟังอย่างตั้งใจก่อนอื่นเจ้าต้องรู้กลไกเบื้องหลังโลกใบเล็กและสิ่งที่จำเป็นในการสร้างโลกใบเล็กขั้นพื้นฐานก่อน ที่ปรึกษาอาจารย์หนุ่มอธิบายอย่างอดทนว่าพูดง่ายๆว่าเมื่อเจ้าเชี่ยวชาญกฎอย่างเต็มที่จะสามารถใช้เพื่อสร้างศูนย์กลางของโลกใบเล็กและกฎอื่นๆจะเป็นรากฐานของโลกใบเล็ก พลังของโลกใบเล็กขึ้นอยู่กับรากฐานของมันยิ่งมีการรวมกฎเข้าไปมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามโดยพื้นฐานแล้วศูนย์กลางก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างโลกใบเล็กแม้จะไม่มีรากฐานก็ตาม มันสามารถรองรับพลังศรัทธาพิเศษได้พลังศรัทธาพิเศษซูผิงรู้จักพลังแห่งศรัทธาแต่รู้สึกสับสนกับคำอธิบายนี้พลังศรัทธาไม่เคยถูกมองว่าเป็นสิ่งธรรมดาในสหพันธ์ อาจารย์หนุ่มหมายถึงพลังที่แตกต่างหรือว่าเขาคิดว่ามันสำคัญกว่า ใช่แล้วหากเจ้าเพิ่มศูนย์กลางของโลกใบเล็กด้วยพลังศรัทธาเจ้าจะสามารถควบคุมพลังของมันได้ นั่นคือโลกใบเล็กที่พื้นฐานที่สุดอาจารย์หนุ่มกล่าวต่อไปว่าโลกใบเล็กของอัจฉริยะส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นด้วยกฎที่พวกเขาเชี่ยวชาญอย่างเต็มที่เป็นรากฐาน โลกใบเล็กของเจ้าจะยิ่งแกร่งหากเจ้าเข้าใจกฎสูงสุด4ข้ออย่างเต็มที่และใช้กฎเหล่านั้นเพื่อสร้างรากฐานหากเจ้าเชี่ยวชาญกฎสูงสุดทั้ง4อย่างอย่างเต็มที่ โลกใบเล็กของเจ้าที่สร้างขึ้นจากกฎเหล่านั้นจะสมบูรณ์แบบ อันที่จริงเจ้าไม่จำเป็นต้องพยายามมากเกินไปตอนย่อโลกใบแรกหากเจ้าทำเช่นนั้นการสร้างโลกใบที่สองจะยากขึ้นมากอาจารย์หนุ่มเหลือบมองซูผิงและพูดเสริมว่ายกตัวอย่างเช่นข้ามีโลกใบเล็ก3ใบ ใบแรกอยู่บนพื้นฐานของกฎหลายข้อรวมทั้งกฎสูงสุด4ข้อโลกใบที่สองอยู่บนพื้นฐานของกฎสูงสุด4ข้อที่ข้าเชี่ยวชาญอย่างเต็มที่สิ่งนี้ทำให้โลกที่สองของข้าแข็งกว่าใบแรก พวกมันสามารถเสริมสร้างซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องกลืนกันถ้าเจ้าเชี่ยวชาญกฎสูงสุดทั้งสี่ในโลกใบแรกเจ้าจะต้องต่อสู้กับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อสร้างโลกใบที่สองขึ้น เพื่อไม่ให้โลกใบเล็กทั้งสองไม่หลอมรวมเข้าด้วยกันเมื่อพวกมันทำเสร็จแล้วสนามพลังพิเศษระหว่างพวกมันจะหยุดนิ่งซูผิงตกตะลึงเขาไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญกฎสูงสุดสี่ช้อในโลกใบแรกอย่างครบถ้วนหรอ อาจารย์ครับถ้าเป็นเช่นนั้นการสร้างโลกใบที่สองจะไม่ง่ายกว่าหรือถ้าข้าสามารถโลกแรกด้วยวิธีธรรมดาซูผิงถามอาจารย์หนุ่มส่ายหัวและกล่าวว่าเจ้าต้องเข้าใจกฎสูงสุด4ข้อในโลกใบแรกถ้าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าจะไม่สามารถรับสนามพลังพิเศษของโลกใบที่สองได้ซูผิงเข้าใจจากนั้นเขาจึงถามว่าแล้วท่านใช้อะไรสร้างโลกใบที่สามอาจารย์หนุ่มมองมาที่เขาและพูดว่าข้าได้โลกใบที่สามมาด้วยโชค ข้าได้รับการกระตุ้นพิเศษจากหัวใจของสัตว์ประหลาดซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับกฎสูงสุด4ข้อข้าเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นคือวิธีที่ข้าย่อโลกใบที่สามที่ทรงพลังยิ่งกว่าการกระตุ้นใช่แล้ว เจ้าอาจพยายามเข้าใจกฎสูงสุด4ข้อและทำให้โลกใบแรกของเจ้าสมบูรณ์แบบก่อนจากนั้นเจ้าพุงสามารถควบคุมกฎสูงสุด4ข้อได้อย่างเต็มที่และสร้างโลกใบที่สองนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนทำ ศิษย์ของเราทุกคนสามารถย่อโลกใบเล็กได้2ใบอย่างไรก็ตามการย่อใบที่3เป็นเรื่องยากเจ้าต้องค้นหาการกระตุ้นใหม่ที่ปรึกษากล่าวซูผิงเข้าใจดังนั้นการกระตุ้นคือสิ่งสำคัญจริงๆเทพโบราณนั้นบรรลุโลกใบเล็ก7ใบโดยได้รับการกระตุ้นมากมายที่มีพลังเท่ากับกฎสูงสุด4ข้ออย่างนั้นหรอ ซูผิงตกตะลึงกฎสูงสุด4ข้อได้รับการยอมรับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดากฎทั้งหมดมันยากที่จะหากฎอื่นใดที่ดีเท่าพวกมันมีอีกวิธีหนึ่งในการย่อโลกใบเล็กอาจารย์หนุ่มกล่าวต่อนั่นคือการหาสมบัติพิเศษ มีบางสิ่งในโลกนี้ที่มีพลังพิเศษเจ้าสามารถใช้มันเป็นรากฐานสำหรับโลกใบเล็กได้ถ้าเจ้าพบมันเท่าที่ข้ารู้ใบไม้แต่ละใบของต้นไม้โลกพันวิถีที่ก่อความโกลาหลนั้นมีโลกใบเล็ก เจ้าสามารถสร้างโลกใบเล็กได้หากเจ้าได้ใบของมันมาสักใบต้นไม้โลกพันวิถีซูผิงตกตะลึงมันน่าสะพรึงกลัวที่ใบไม้แค่ใบเดียวสามารถสร้างโลกใบเล็กได้ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าก็จะสร้างโลกใบเล็กได้นับพันสิถ้าข้าเจอต้นไม้ซูผิงอดไม่ได้ที่จะถามอาจารย์หนุ่มส่ายหัวแน่นอนว่าไม่อย่างที่ข้าพูดโลกใบเล็กของเจ้าต้องแตกต่างกันเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลอมรวมกัน ใบของต้นไม้นั้นส่วนใหญ่เหมือนกันแม้ว่าเจ้าจะได้รับมา100ใบก็จะมีเพียงใบเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าย่อโลกใบเล็กได้เขาส่ายหัวด้วยท่าทางแปลกๆขณะที่กล่าวเสริมทำไมข้าถึงบอกเจ้าเรื่องนี้นะหรอ แม้แต่เทพโบราณก็ยังไม่สามารถหาสมบัติดังกล่าวได้ข้าแค่ยกตัวอย่างมีของอื่นๆอีกมากมายที่มีผลพิเศษแต่เจ้าจะต้องโชคดีจึงจะได้มันมาน่าเสียดายที่เจ้าเป็นมนุษย์ ไม่งั้นเจ้าคงสามารถพึ่งพาความช่วยเหลือจากตระกูลของเจ้าในการสร้างโลกใบที่สามโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นตระกูลขั้นสูงเขาเหลือบมองซูผิงและส่ายหัวมนุษย์เป็นเพียงสายพันธุ์ชั้นต่ำในแดนเทพอาเคียน แต่มียอดฝีมือที่เป็นมนุษย์อยู่นอกอาณาจักรอยู่เทพจึงให้มนุษย์มีชีวิตรอดเพราะยอดฝีมือเหล่านั้นถ้าเช่นนั้นตระกูลระดับสูงมีสมบัติเช่นนี้หรือไม่ดวงตาของซูผิงเป็นประกาย เขาจำเจ้าชายที่ท้าทายเขาและอิจฉาขึ้นมาในทันใด การเป็นเจ้าชายผู้ชายคนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในตระกูลของเขา มันจะง่ายมากที่จะสร้างโลกใบเล็ก3ใบ เพราะเขาเข้าใจกฎสูงสุดทั้ง4ข้อแล้ว เขาจะสามารถมีโลกใบเล็กได้มากกว่านี้ ถ้าเขามีโอกาสอื่นหรือถ้าเขามีความสามารถนั่นเป็นข้อได้เปรียบของตระกูลใหญ่ ฉันไม่สามารถเทียบกับพวกเขาได้ ซูผิงถอนหายใจและจดจ่อกับการบ่มเพาะของเขาเอง เขาเกือบจะเสร็จสิ้นการควบคุมกฎสูงสุด4ข้อแล้ว เขาตั้งใจจะใช้ผลเห็นแจ้งกับกฎแห่งการทำลายล้าง สำหรับกฎแห่งชีวิตเขาตัดสินใจที่จะรอให้ภาพร่างดาวดวงที่7วาดเสร็จก่อน กฎเหล่านั้นได้หลอมรวมเป็นโลกใบแรก ดูเหมือนว่าฉันจะต้องมองหาสิ่งใหม่เพื่อสร้างโลกใบที่สองหรือเพื่อทำความเข้าใจกฎที่หายากยิ่งขึ้น ซูผิงค่อยๆวางแผนสำหรับเขาการเดินทางครั้งนี้คุ้มค่ามากอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ตามืดบอดอีกต่อไป งานนี้มีความท้าทายแต่ตอนนี้เขารู้วิธีที่จะทำให้สำเร็จขอบคุณสำหรับการชี้แนะครับซูผิงขอบคุณอาจารย์หนุ่มอย่างจริงใจที่ปรึกษาสอนเขาอย่างอดทนโดยไม่เลือกปฏิบัติไม่เป็นไร เป็นเรื่องปกติที่อัจฉริยะอย่างเจ้าจะปรากฏขึ้นท่ามกลางมนุษย์มีเทพไม่กี่องค์เท่านั้นที่สามารถย่อโลกใบเล็กในขณะที่มีระดับเท่าเจ้าพยายามต่อไปบางทีการเติบโตของมนุษยชาติอาจจะขึ้นอยู่กับเจ้า ที่ปรึกษากล่าวด้วยรอยยิ้มซูผิงยิ้มเขารู้ว่าอาจารย์หนุ่มเพียงแค่ล้อเลียนเขาแต่เขาไม่สนใจเขาบอกลาที่ปรึกษาและกลับไปที่วังในขณะที่รอการท้าทายไม่นานคนใช้คนสวยก็กลับมาดูเหมือนนางจะมีเรื่องน่ายินดี ท่านซูผิงเจ้าชายที่ท้าทายท่านถูกนำตัวไปหาคณะตรวจสอบการท้าทายจะต้องเลื่อนออกไปก่อนฮะซูผิงรู้สึกประหลาดใจมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาอย่างนั้นหรือข้าไปถามดูแล้ว มันเกิดอุบัติเหตุกับเจ้าหญิงตระกูลสายฝนทุกคนในตระกูลโกรธจัดคณะกรรมการตรวจสอบกำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่คนใช้กล่าวด้วยรอยยิ้ม ซูผิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและจำได้ว่าสี่ผู้สูงศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลสายฝนมาที่สถาบันและมีเพียงคนเดียวที่ผ่านการทดสอบเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิง นางคือคนไหนคนใช้มองไปรอบๆและพูดด้วยเสียงต่ำว่าเจ้าหญิงสิ้นพระชนม์ข้าได้ยินมาว่ามีบางอย่างผิดปกติระหว่างการบ่มเพาะของนางเป็นเจ้าหญิงของตระกูลสายฝนที่ไปที่สำนักสวรรค์ยุทธสำนักสวรรค์ยุทธ ดวงตาของซูผิงเย็นชานางเป็นเจ้าหญิงคนเดียวที่มีคุณสมบัติอย่างนั้นหรือ เขาได้ยินมาว่าการแข่งขันระหว่างลูกหลานตระกูลใหญ่นั้นโหดร้ายแต่เขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถฆ่าเจ้าหญิงได้ในขณะที่อยู่ในสถาบันวิถีสวรรค์ ไม่น่าแปลกใจที่คนอื่นๆกำลังถูกสอบสวนพวกเขาได้รับประโยชน์จากการตายของเจ้าหญิงอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่กังวลว่าเทพโบราณในตระกูลของพวกเขาจะรู้เข้าหรอ เว้นแต่ผู้สนับสนุนของพวกเขาจะทำอะไรบางอย่าง ซูผิงตระหนักว่าตระกูลใหญ่เหล่านั้นไม่สามัคคีกัน อย่างไรก็ตามมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาดังนั้นเขาจึงเพียงแค่ส่ายหัวและหยุดคิดเรื่องนี้ เพราะเขาบรรลุเป้าหมายแล้วเขาบอกลาคนใช้และบอกนางว่าเขาจะบ่มเพาะอย่างสันโดษอีกครั้ง จากนั้นเขาก็ฆ่าตัวตายเมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ เขาใช้การคืนชีพแบบสุ่มและเดินเตร่ไปมาในแดนเทพพร้อมกับอสูรของเขา แดนเทพอาเคียนนั้นกว้างใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามที่นี่ต่างจากอาณาจักรโกลาหลแห่งอันเดส สถานที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่โดยเทพหรือเผ่าพันธุ์บริวารมีเมืองอยู่ทุกที่ ดังนั้นซูผิงจึงไม่พบพื้นที่รกร้างที่เหมาะสมสำหรับการฝึกจนกระทั่งหลังจากการคืนชีพติดต่อกัน 2-3 ครั้ง ดูเหมือนว่าอาณาจักรโกลาหลแห่งอันเดสจะเป็นสถานที่ที่ดีกว่าสำหรับการบ่มเพาะ ฉันสามารถต่อสู้กับสัตว์ประหลาดได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ซูผิงคิดซูผิงออกจากแดนเทพอาเคียนและกลับไปที่ร้านของเขาในอีก 2-3 วันต่อมา ซูผิงใช้เวลาช่วงนั้นทำความคุ้นเคยกับแดนเทพอาเคียนมากขึ้นแทนที่จะแค่ต่อสู้ เขาเห็นสิ่งใหม่ๆมากมายความรู้บางครั้งก็มีความสำคัญมากกว่าความแข็งแกร่ง ค่ายกลและทักษะของแดนเทพอาเคียนนั้นยอดเยี่ยมมาก พวกมันเป็นทักษะด้านดวงดาวที่ดีกว่ามาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่เหล่าเทพจะยืนอยู่เหนือเผ่าพันธุ์อื่นๆตั้งแต่สมัยโบราณแม้ว่าซูผิงจะไม่ชอบเทพเพราะอคติทางเชื้อชาติแต่โจแอนนาและอาจารย์หนุ่มก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเทพทุกองค์ไม่เหมือนกัน ซูผิงชื่นชมเทพอย่างแท้จริงเมื่อพูดถึงการบ่มเพาะและเทคนิคลับเพราะพวกเขาก้าวหน้ากว่าของสหพันธ์มาก ซูผิงกลับมาที่ร้านก็มืดแล้ว เขาแค่ยืนอยู่ตรงนั้นในโถงต้อนรับร้านปิดแล้วเห็นได้ชัดว่าวันนี้มีลูกค้าจำนวนพอสมควร โจแอนนาและท่านหญิงเขียวอยู่บนโซฟาและถังยู่หรานดูเหมือนจะต่อสู้อยู่ในสนามรบเสมือนจริง ทั้งสองคนไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆต่อการมาถึงอย่างกระทันหันของซูผิง เจ้าหนูทำไมแกไม่จำเป็นต้องผ่านการลงทัณฑ์จากสวรรค์ละ ซูผิงเรียกอสูรน้อยซึ่งเพิ่งผ่านระยะตรัสรู้แต่มีความสูงมากกว่า 12 เมตรแล้ว เขาได้ตรวจสอบระดับของมันแล้ว ตามการระบุของระบบอสูรของเขาได้เข้าสู่สภาวะว่างเปล่าหลังจากใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในแดนเทพอาเคียน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ขางุนงงก็คือการที่อสูรก้าวข้ามไปสู่สภาวะสมุทรโดยไม่กระตุ้นการลงทัณฑ์จากสวรรค์ย้อนกลับไปในแดนเทพอาเคียน มันทะลวงผ่านไปสภาวะสมุทรจากระดับ9ด้วยวิธีธรรมชาติ ซูผิงไม่เห็นการลงทัณฑ์จากสวรรค์เมื่อมันไปถึงสภาวะว่างเปล่าเช่นกันเป็นไปได้ไหมที่แม้แต่สวรรค์ไม่กล้าลงโทษมัน ความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวของซูผิง นับตั้งแต่ที่เขาได้เรียนรู้ว่าสวรรค์มีเจตจำนง เขาเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการลงทัณฑ์สวรรค์ ซึ่งไม่เป็นไปตามธรรมชาติอย่างที่เขาคิดในตอนแรกโบร อสูรน้อยยกยักหน้าให้ซูผิงดูเหมือนจะภาคภูมิใจในความก้าวหน้าของตัวเอง ซูผิงชำเลืองมองมันและส่งมันไปที่ห้องอสูร ตรงไปยังคอกเลี้ยงดูอสูรโกลาหลยอมรับว่าซูผิงเป็นเจ้าของหลังจากไปสำรวจแดนเทพมันยังคุ้นเคยกับ สุนัขมังกรดำโครงกระดูกน้อยและอสูรอื่นๆมันทะลวงมาถึงสภาวะว่างเปล่าเท่านั้น แต่ก็ยังกล้าพอที่จะโจมตีอสูรระดับดวงดาวและบุกเข้าไปในโลกใบเล็กของเจ้าดวงดาว ซูผิงส่ายหัวเขาคิดว่าเขามีความสามารถมากแล้ว เขาทำให้เทพอมตะตกใจเมื่อเขาย่อโลกใบเล็กในขณะที่ยังอยู่ในสภาวะชะตากรรม อย่างไรก็ตามเขาเทียบอะไรกับอสูรน้อยไม่ได้เลย ข้อเท็จจริงที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ อสูรเพิ่งฟักออกมาเมื่อ 2-3 วันก่อน ดูเหมือนว่าฉันต้องบ่มเพาะให้มากขึ้น มิฉะนั้นอสูรจะนำหน้าฉันในไม่ช้า ซูผิงรู้สึกวิกฤต มันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่หากอสูรของเขาโตเร็วเกินไปและหลุดพ้นจากสัญญาของเขา